สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องความลับหูฟัง iPhone แต่อาจจะไม่ได้เป็นความลับสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับผม เชิญครับ
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
โอเคครับ สวัสดีครับ หมูทดลองนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องหูฟังนะครับของ iPhone นะครับ พอดีผมหูฟังเนี้ยผมซื้อมาสำหรับตอนที่ซื้อ iPod Touch มานะครับผม พอดี iPod เนี่ยจะเป็นหูฟังที่ไม่มีไมค์กับไม่มีรีโมทนะครับตรงนี้ เห็นใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นรีโมทนะครับผม โอเค คนส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมก็เลยตั้งไตเติลว่าเป็นความลับนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นความลับจริงๆนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเอาเป็นแบบเร็วๆเลยนะครับผม อันนี้ผมชาร์จอยู่เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับ แบตกล้องแม่งจะหมดอีกแล้วนะครับผม ประจำเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ โอเคปุ๊บ อันนี้นะครับมันจะมี volume นะครับ มีบวกกับลบใช่ไหมครับผม โอเค อันนี้ก็คือปรับ volume นะครับ ให้มันดังขึ้นหรือเบานะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงวิธีหนึ่งก็คือใช้บวกนะครับ ไว้ถ่ายรูปได้นะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงมันจะออกเปล่านะ มันก็ไม่ออกสิ เพราะเราใส่หูฟังนะครับผม เวลาผมจะถ่ายรูปเนี่ยกดนะครับ กดบวกปุ๊บมันก็จะถ่ายนะครับ กดค้างไว้มันก็จะรัวนะครับ แต่ไม่รัวเยอะนะครับ โอเคไหมครับ เอาไว้กดบวกเอาไว้ถ่ายรูปได้ สมมติว่าเราจะเซลฟี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกดอย่างเงี้ยครับนะครับ ใส่หูฟังกดตรงนี้แล้วถ่ายเซลฟี่ได้นะครับผม โอเคไหมครับ ต่อไปนะครับผม ระหว่าง volume นะครับ บวกกับลบนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับผม ปุ่มนี้ กด play กดครั้งหนึ่งนะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเป็น play นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะ stop เพลงให้นะครับผม เวลารับโทรศัพท์ก็กดปุ่มนี้รับ ตรงกลางนะครับ มันจะมีคลิกนะครับ มันจะมีคลิกคลิกเนี่ยครับ กดทีหนึ่งเพื่อที่จะรับสาย กดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะวางสายนะครับผม โอเค แล้วเวลาฟังเพลงอยู่นะครับ สมมุติว่าเราจะฟังเพลงปุ๊บ เราก็กดคลิกหนึ่งมันก็จะ play ให้นะครับผม ถ้าเป็น double click นะครับ จะข้ามเพลงนั้นไป เอาไว้ข้ามเพลงนะครับ กด 2 คลิกนะครับ จึ๊กจึ๊ก ก็จะข้าม เพลงมันจะข้ามไปนะครับผม กด 3 ที นะครับ กด 3 ทีเพลงจะย้อนกลับ นะครับ คลิก 1 2 3 ครับ 1 2 3 นะครับ มันจะกอกลับ เพลงมันจะ เขาเรียกว่าอะไรรีวายหรอ ไม่ใช่รีวายกางเกงยีนนะครับ คือมันจะไปที่หัว เพลงเลยนะครับ แล้วก็กดอีก 3 ทีปุ๊บ ก็จะกลับไปอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับผม มันจะมีคลิกหนึ่งแล้วก็มีคลิกสองคลิกนะครับ แล้วก็มี 3 คลิก 1 2 3 นะครับผม แค่นี้ครับความลับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย